สวัสดีครับมาเที่ยวชมตลาดนัด สักหน่อยวันนี้ เที่ยวชมตลาดนัด ดอนเชเอม ตลาดนัดเปิดใหม่
เมื่อวันนั้นอะ เมื่อวานเนี่ยที่แม่ทำกินเอาแบบอร่อยอร่อย
เที่ยวชมรอบๆก่อน ขอเที่ยวชม ขอเที่ยวชมก่อนครับตามแผง เที่ยวชมตลาดนัดสักหน่อย
จ้ามาเก็บไหมคะพี่ทำได้จ้า ร้านไหนดีคะ35ก็ตูสุด จะตบว่าไข่ดันเนี่ย
มาคนเดียวอ่ะ
เออมาไกลสาย
น่ะ
วู้ชอบอยู่นะ
โอ้โห
ขี่รถไม่ค่อยไหวเหนื่อย เท่าไหร่นะ
32แพ็ค50เลยค่ะ รวมได้ทุกปลาราคาเดียวกัน
ซื้อไปเยอะเลยไปตุนไว้
ฮะ
ซื้อไปเยอะดิเนี่ย
ตูนเกินห้างานก็ทำไม่ได้ซื้อคน
20 บาทเองเนี่ย
นะ
ตัวละ10 บาท
ปลาเค็มเลือกได้นะป้าเป็นแพ็คเลยก็มีนะคะ 32แพ็ค 50รวมได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ถูกลงนะ ปลาทูถูกๆครับ
เลือกรวมได้ทุกปลาเลยค่ะ32แพ็ค 50ปลาน้ำเค็มน้ำจืดรวมได้หมดเลยนะ
ปลาทู ถูกๆครับ
ปลาทูนึ่งปลาโกแม่โตเลยค่ะเนื้อนิ่มเนื้อมันจ้า
ปลาสมุทรสาครแม่กลอง ไปได้แล้ว
มาใครอะ
มา
ถืออะไรครับ
กับข้าว
เออ
เดินห้ามก็ไปไหนไม่รู้
เออ
พาลูกเพจดูตลาดนัดก่อน พาเที่ยวชมตลาดนัด นอน โนเชเอมอูเนี่ย เต่า จะมืดไปหน่อย มืดหน่อย แต่ยังแวบแป๊บแป๊บแป๊บนะไอ้งงลูกตานะครับ สินค้าราคาย่อมเยาของพื้นบ้าน โอ้โห คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย หมูสดๆไป หมูอร่อยสวยๆงามๆ
ซื้ออะไรพี่เจ้า
นี่ครับเจ้าของตลาด หลาน เดินพาซื้อกับข้าว แล้วก็ถ่ายเรื่อยๆ จะเข้าไปดูป่ะ
ฮะ
จะเข้าไปดูยังไม่เวลาจะถ่ายแต่จริงยูทูบก็มี
เหรอ
ยัง
ยังไม่มีเวลาดูเลย
ไม่เวลา ถ่ายทำจริงๆอ่ะ ทำช่องเองอ่ะ ทำเองดิ สมัครไม่ได้เสียตังค์ได้กับได้ TikTok ก็มีจะได้ครบหมื่นแล้ว จะได้หมื่นแล้ว ถ่ายสคริปต์อย่างเดียวลงสคริปต์ตลกตลกไป
วันก็ไม่ทำเลยลงแต่ตลก